จุดต่างระหว่างอวิชชากับวิชชา จุดต่างระหว่างอวิชชากับวิชชา คำว่าอวิชชา คือการที่รูปนามเกิดดับอยู่ แต่ไม่รู้ไม่เห็น จึงเรียกว่าเป็นอวิชชา อันอวิชชานี้ ปิดบังไว้มิให้เห็นมรรคผลนิพพานแห่งอริยะ คำว่าวิชชา ก็คือความรู้รูปธาตุนามธาตุ ปรมัตถ์ในขันธ์ห้า ว่ามิใช่ของตน เมื่อขจัดอวิชชาให้หายไป จึงกลายเป็นพุทธบุตร ได้ผลเป็นอริยะ รับเสวยนิโรธที่สงบเย็น จงดูและพิจารณาให้เห็นรูปนามเกิดขึ้นมาแล้ว เป็นทุกข์ ไม่เที่ยง เป็นอนัตตา อาการเหล่านี้ปรากฏอยู่ จงดูและพิจารณาให้ทันท่วงที ผู้ยังหลงติดค้างอยู่ในวัฏฏะ อย่าประมาทลืมดูพิจารณา หากประสงค์เป็นบุตรพระชินสีห์ จงดูให้ดี พิจารณาให้เห็นว่ารูปนามเป็นอนัตตา เมื่อประจักษ์แจ้งในอนัตตา อวิชชาความไม่รู้ก็อยู่ไม่ได้ ต้องละลายหายไป